สวัสดีค่ะ เกษตรบ้านสวนอินดี้จ้า มื้อนี้มาเบิ่งโคกหนองนาสวยๆ ของคุณพ่อณรงค์เนาะจ้ะเนาะ มาตามหาเจ้าของโคกหนองนาเลยจ้า ไปกันเลยจ้า มาพ้อพอดี สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเนี่ยจ้า
พ่อณรงค์ศักดิ์ พรสวัสดิ์ อยู่บ้านแจ้งข่า หมู่ 3 ตำบลม่วงลาด อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ด
จ้า คุณพ่อเฮ็ดโคกหนองนาอันสวยๆ นี่ได้จักปีแล้วจ้า
2 ปี หว่างเดือนมิถุนาหว่างหั้น ครบ 2 ปี
พ่อนาดีๆ คิดจั่งใดจั่งได้เฮ็ดโคกหนองนาจ้า
ก็เฮ็ดโคกหนองนา เฮาก็สามารถปลูกสิ่งปลูกของได้หลายอย่าง ปลูกแนวใดเฮาอยากกินเฮาก็ปลูก ถ้าเฮ็ดแต่นาอย่างเดียว มันก็ได้แต่ข้าว แล้วของพวกหมู่นี้เวลานั้นเฮาก็ต้องไปซื้อเขามากิน
จ้ะ
ก็มีปลูก เริ่มต้นก็ปลูกกล้วย เพราะว่ากล้วยมันสิได้กินไว เดี๋ยวนี้กล้วยก็สิเริ่มสิวายแน่แล้ว บัดนี้ก็นี่แหละ ก็ปลูกถั่วฝักยาว ปลูกเงาะ ปลูก
ปลูกทุกอย่างที่กินได้แม่นบ่พ่อ
ปลูกทุกอย่างที่กินได้ กินทุกอย่างที่เราปลูก มันสิซ่อยลดต้นทุน เพราะว่าเฮามีทุกอย่าง เฮาบ่ต้องไปตลาด
จ้ะ
ปูปลานาน้ำ เฮาอยากเฮาก็มาจับกิน
จ้ะ
ก็พอได้กิน พอบ่ได้ซื้อเพิ่น มาทางด้านนี้ก็สิมีบักขามหวานนำพร้อมต้นหนึ่ง
ขามหวานหยังพ่อ ขามหวานเพชรบูรณ์บ่
ครับ น่าจะเป็นขามหวานเพชรบูรณ์ เพราะว่าโครงการเขาให้มาสองต้น แต่ว่าต้นหนึ่งก็ตายไปแล้ว
เอา ขอถามเนี่ยจ้ะพ่อ คือว่าของโครงการ
ของโครงการก็คือของ พช. เพิ่น อย่างหนึ่งก็ขอขอบคุณทาง พช. เพิ่นที่ให้โครงการดีๆ มา เพิ่นให้มานี่เฮาก็มาเฮ็ดตามจุดประสงค์ของเพิ่น บ่ต้องใช้จ่ายหยังจักบาท แล้วก็ได้พวกพันธุ์ไม้ พวก ต้นเงาะต้นทุเรียนหรือต้นอะไรก็ได้ที่เฮา ระบุลงไปเพิ่นก็สิหามาให้ ก็มีบักพร้าว20ต้น พะยุงยางนา อย่างละ10ต้น
จ้ะ
แล้วก็เป็นบักนาว นี่บักนาวนี่ก็ เริ่มเห็นมีดอกมาเทื่อนึงแล้วแต่บ่ทันได้ติดอายุมันอาจจะบ่ทันถึง
จ้ะ
กล้วยก็ได้กินไปหลายชุดจนสิวายแล้ว อันน่าจะเริ่มได้ปลูกใหม่แล้วกล้วย
จ้ะ
กันมาทางนี้มันก็มี หนองปลา หนองปลาในนี้เขาก็เลี้ยงปู ปูก็ได้กินหลายแล้ว แต่ก็ปลูกผัก กันแยงผักกันจอง ได้ไว้ถ้ากิน
พ่อ อันนี้คืออีหยังขอถามแหน่จ้ะนี่
อ๋ออันนี้ เฮาเป็นพลังงานทดแทนคือ บ่ต้องใช้ไฟฟ้า
อ๋อจ้ะ
เป็นพลังงานแสงอาทิตย์ เฮาใช้ดูดน้ำบาดาลขึ้นมา กักเก็บไว้ในโคกหนองนาถ้าไป เฮ็ดนาปังได้โดยที่เฮาบ่ต้องไป คอยซื้อน้ำซีน้ำเขาเจ้า
โอ้จ้ะ ไปเบื้องด้านนั้นกันพ่อ
ทางด้านนี้ก็ นี่คลองนี่เฮาก็เฮ็ดไว้ใหญ่ๆให้มันเก็บกักน้ำได้หลายๆ
คลองใส่ไก่นี่ของพ่อนี่กว้างขนาดใดพ่อ
คลองใส่ไก่ ความกว้างตอนขุดตอนแรกก็ว่า กว้าง5เมตรลึกเมตร50นะตอนนี้ก็ความกว้างน่าจะตกไป6เมตรละ
จ้ะ
เพราะว่าน้ำมันก็เซาะออกปลาเซาะออกน้ำแน่ แต่ว่าก็ถ้ากว้างก็ดีเพราะว่าเขาสิเก็บกักน้ำไว้หลาย
จ้ะ
แต่นี่ทางด้านนี้ ถ้าเขากักน้ำขึ้นคักๆก็มองนี่น้ำก็สิท่วมขึ้นเลย เอาลงไปใส่ เฮ็ดนาปังนา2ไร่นี่บ่ต้องไปซื้อน้ำ
พ่อเวลาพ่อเอากระเบื้องมาพ่อเอามาแบบใดน่ะ
ตอนเอาเข้ามา ก็ ถือว่าทรหดอยู่แบกมาทีละ3แผ่น
โอ้
มาหน้ามือใดก็แบกมานำมือนั่น
จ้ะ
ทีละ3แผ่น3แผ่น นี่ในนี่ก็ โอ้
สะพาน
มีปลาทุกชนิด
จ้ะ
ก็ นี่แหละโคกหนองนาก็มีประโยชน์ หลายอย่างหนึ่งละเฮาได้น้ำ ไว้ถ้า เฮ็ดนาหดของทุกอย่าง สองก็คือมีกินทุกอย่าง บ่ต้องไปซื้อเขา ที่เฮา เฮ็ดบ่ได้เฮาได้ซื้อเขาก็เป็นพวกผงชูรสน้ำปลา เป็นหมู เป็นไก่ เราก็สามารถปลูกบักพร้าวได้ บักพร้าวนี่เอามาปลูกรุ่นหมู่ เพิ่งจะได้ประมาณปี บ่ถึง 2 เดือนมั้งนี่ เพราะว่าตัวนี้เราซื้อมาเอง พร้าวรุ่นนี้เราซื้อเอง เพราะเราต้องรอ เรามีทุนเราก็จั่งค่อยซื้อมาเรื่อยๆ
จ้ะ
เราก็หยิบพวกของอย่างอื่นที่เราจะมาปลูกเพิ่ม เราหาได้เราก็ค่อยซื้อมาทีละต้นสองต้น บ่ต้องปลูกทีเดียวปึ๊บทีเดียว เกิดมี 100 200 เราก็ซื้อ เราอยากได้หยังเราก็ซื้อมาปลูก แต่ว่าหม่องนี้ได้อัดน้ำใส่ ว่างั้นเฮ็ดนาปัง มันก็เลยบ่ใหญ่ปานใดพร้าว ช่วงนี้มัน นี่เราก็น้ำมันอยู่นาบ่อึด เราก็เลยปล่อยให้มันลดลงจักหน่อย นี่จั่งข่านี่ ขุดไปขายนี่ แทบสิบ่ปงบ่ทันเลยล่ะ ข่า เอาไปขาย เอาไปเท่าใดก็บ่พอกัน พวกข่า พวกตะไคร้ นี่เฮามีทุกอย่าง สามารถแปลเป็นเงินได้ทุกอัน
โอ้
บ่แม่นว่าแต่ประหยัดซื่อๆ ได้เงินพร้อม
จ้ะ
พวกไม้ผล เฮาก็ปลูกไว้นานาชนิด นี่ก็มีบักละมุด นี่ก็เพิ่งจะปลูกได้ 3 เดือน 4 เดือน ทางนี้ก็สิมีเงาะ เงาะต้นนี้ได้ 1 ปีแล้ว เริ่มจะเห็นมันจะความเจริญเติบโตของมันแล้ว เพราะว่ามันก็สิใหญ่ช้าจักหน่อย เพราะว่าดินเฮาเบิ่งโลด นี่ ดินนี่เป็นดินเหนียวล้วนๆ ถ้าเป็นแห้งมาก้นนี่บักจกแทบหัก แต่เปียกอะก้นดึงบักจกบ่ขึ้นพุ้นละ นี่จั่งบักพริกนี่เฮาก็ปลูกไว้อยู่ไว้กินบ่ต้องซื้อ เผลอๆก็ได้ขาย เป็นเงินไปอีก จั่งบักเขียบนี่ก็ได้กินไปแล้วหลายแล้ว นี่มันสิสามารถได้กินทุกอย่าง เฮาก็บ่อึดอยู่อึดกิน อีกจักหน้อยนี่ก็ นี่ถั่วฝักยาว ปลูกไว้ ทางด้านตะเวนตกก็เป็นแตงกวา นี่เฮาก็สิได้กินทุกแนว
โอ้ เฮ็ดได้เยี่ยมอีหลีจ้ะ
จั่งมื้อนี้ก็สิเอากล้วยกลับบ้านอีกสองเครือ ที่มันแก่แล้ว
โอ้
ถ้าออกมาเฮาก็มีเนี่ยของติดมือเข้าบ้าน เกือบทุกมื้อ
จ้ะ แล้วคุณพ่อปลูกกล้วยหลายๆจั่งซี้ คุณพ่อได้ขายไสบ่
ขายนี่ ขายแต่นำบ้านนี่ก็บ่พอขาย
โอ้ จ้ะ
หวีละ 20 30 แล้วแต่หวีน้อยหวีใหญ่
จ้ะ
คือขายให้บ้านเฮากินก็บ่ได้ไปขายแพง
เพิ่นเฮ็ดได้เยี่ยมอีหลีจ้ะ
นี่
เฮ็ดได้งาม
นี่ก็ปลูกไว้ต้นหนึ่ง แต่ก็ยังบ่ทันโต เพราะว่าดินเฮาบ่ค่อยดี เฮาก็ต้องค่อยๆ บำรุงมันไป
จ้ะ
เพราะว่าปลูกของพวกมื้อนี้ฟ้าวบ่ได้ เฮาก็ปลูกอย่างละต้นสองต้น
จ้ะ
ทดลองเบิ่งว่าถ้ามันโอเค เฮาก็ยังค่อยเอามาลงเพิ่ม หรือถ้ามันนั่น เฮาก็สามารถตอนปลูกได้ มีกินทุกอย่าง เฮ็ดโคกหนองนา ถ้าผู้ใดอยาก
พ่อมีแนวทางเผื่อบางทีมีคนเพิ่นอยากเฮ็ดนำพ่อนี่
ก็ถ้ามีไผอยากจะเฮ็ด ถ้าบ่มีทุนของเจ้าของเอง เพราะว่าโครงการเขาบ่รู้ว่าจะมีมื้อใด แต่ว่าอยากได้ไวให้ไปติดต่อกรมพัฒนาที่ดิน
อ๋อ
จะมี
จ้ะ
สระ 2,500 เฮาสมทบ อ๋อ 2,500 ก็ได้
จ้ะ
สระลูกหนึ่งเฮาก็สามารถเก็บกักน้ำไว้ ถ้าปลูกสิ่งปลูกของเฮ็ดไร่เฮ็ดนาได้
จ้ะ
นี่แหละ ก็คือ อยากจะให้เฮ็ด เพื่อมันสิได้ลดรายจ่ายประจำวันของเฮาลง
จ้ะ
เฮ็ดแล้วก็อย่าฟ้าวคิดหาหม่องขาย เพราะว่าของเฮาบ่มี ถ้าเฮ็ดได้ ของรับรองว่าบ่พอขายดอก จั่งกล้วยนี่ สิมีคนมาถามอยู่ตลอด แต่ว่าบ่มีกล้วยให้เขาเลย เพราะว่ามัน
อ๋อ
กล้วยมัน จ้ะ แก่บ่ทัน กล้วยปลูกไว้ประมาณ 100 กว่าขุม ก็ยังบ่ทันคนกิน
จ้ะ
นี่แหละก็เลยอยากให้ผู้ใดอยากเฮ็ดก็ลองทดสอบเบิ่งเนาะ
จ้ะ
วางจักงานหนึ่งก็ได้ ลองเบิ่ง ถ้ามันมักแล้วก็จั่งค่อยไปติดต่อโครงการเขา บางทีเขามีโครงการมาอีก
โอ้ สุดยอดเลยคุณพ่อ เอา คลิปนี้ก็ขอรบกวนคุณพ่อไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะ กดซับสไครบ์ ถูกใจ กดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ